ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะคะ สิ่งที่สำคัญคือการสื่อสารข่าวสารข้อเท็จจริงให้แก่ประชาชนค่ะ ซึ่งต้องเผชิญกับความท้าทายจากสงครามข่าวสาร วันนี้นะคะเราอยู่กับพลเรือตรีสุรสันต์ คงสิริ โฆษกศบทก.หรือศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ ที่จะมาร่วมพูดคุยนะคะ บอกเล่าถึงความท้าทาย รวมถึงความน่าเชื่อถือของข้อมูลข่าวสารค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุรสันต์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมินนี่ครับ ครับ
ช่วยเล่าถึงบทบาทของศบทก.ในช่วงที่เกิดความขัดแย้งเช่นนี้หน่อยค่ะ
คือต้องเรียนตรงๆว่าศบทก.เนี่ยเป็น องค์กรหรือเป็นหน่วยงานเฉพาะกิจที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อแก้ไขสถานการณ์กรณีความตึงเครียดที่เรามีไทยกับกัมพูชาในช่วงแรกนะครับ ในช่วงที่เราเกิดเหตุการณ์ก็คือ เราได้ตรวจพบการที่มาขุดคูเลตหรือ trench ในภาษาอังกฤษนะครับ ของฝ่ายกัมพูชาที่ลุกล้ำอธิปไตยเข้า มาฝั่งไทย ตรงนั้นเนี่ยเราก็มีความพยายามในการเจรจาที่จะให้ทางฝ่ายกัมพูชานั้นล่นถอยออกไปยังจุดเดิมที่เขาเคยตั้งไว้ ปรากฏว่าเขาก็ปฏิเสธก็เจรจาอยู่สักพักหนึ่งกว่าที่เขาจะยอมถอยไป สถานการณ์มันก็จะเริ่มลุกลามบานปลายขึ้นเมื่อมีการยั่วยุมีการปลุกปั่นมีการเอานำ ประชาชนกัมพูชาขึ้นมาร้องเพลงชาติบ้างก็ดีมีการใช้นักเลงในการมาพวกพูดจาหมิ่นเม ดูถูกแล้วก็ ยั่วยุต่างๆนะครับตลอดจน เท่าที่เห็นนะก็จะมีอาจจะใช้ตัวแทนบางคนออกมาด่าทหารไทยอะไรทำนองนี้ฮะอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่มัน เริ่มบานปลายทวีคูณความรุนแรงในเรื่องของการยั่วยุขึ้นมา จนใน ตรงนั้นเนี่ยศบทก.ก็พยายาม ก็ได้รับการแต่งตั้งขึ้นมาโดยสภาความมั่นคงแห่งชาติครับซึ่งมองเห็นว่ามันจะต้องมีองค์กร หนึ่งนะหรือหน่วยงานหนึ่งที่เข้ามารับผิดชอบในเรื่องของการ พูดคุยเจรจาแล้วก็พยายามจะไกล่เกลี่ยนำสถานการณ์กลับไปสู่สภาวะปกติให้ได้ ศบทก.ก็เป็นลักษณะของการรวมองค์กรหน่วยงานภาครัฐ ต่างๆนะครับโดยเฉพาะกระทรวงที่เกี่ยวข้องที่เช่นกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องตามพื้นที่แนวชายแดนแล้วก็รวมถึงกรมประชาสัมพันธ์ด้วย เข้ามาเพื่อบูรณาการในเรื่องของ แนวทางที่จะไปพูดคุยเจรจาแล้วก็นำมาซึ่งสันติภาพแล้วก็ในเรื่องของ การสงบ การเขาเรียกว่าไง การหาสันติภาพในพื้นที่ตามแนวนะครับก็โดยหลักๆแล้วศบทก.ก็เป็นเหมือน กลไกบูรณาการอย่างที่ผมบอกไปแล้วในการเจรจาพูดคุยแล้วก็กำหนดมาตรการตามแนวชายแดนต่างๆเพื่อลด และบรรเทา เหตุการณ์ปะทะหรือเหตุการณ์ที่เกิดข้อพิพาทต่างๆได้ครับ
แล้วในช่วงนี้แน่นอนค่ะว่าสงครามข่าวสารมีการเผยข่าวสารอย่างรวดเร็วมากนะคะทั้งจากฝ่ายกัมพูชาเองแล้วก็รวมถึงฝ่ายไทยนะคะศบ.ทก. ต้องเผชิญกับความท้าทายอย่างไรบ้างคะแล้วต้องรับมือกับสงครามข่าวสารในครั้งนี้อย่างไรคะ
ถือว่าเป็นภาระที่หนักมากเลยทีเดียวสำหรับในเรื่องของการสื่อสารเพราะ กิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือการสื่อสารออกไปสู่ ประชาชนชาวไทยประชาชนชาวต่างชาติรวมถึงประชาชนกัมพูชาด้วยเพราะว่าเราต้องการสื่อเจตนารมณ์ว่าเราไม่ได้เป็นผู้รุกรานเราเป็น ผู้ที่รักษาอธิปไตยของชาติการที่มีศบ.ทก.ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือเพื่อแสดงเจตนารมณ์ตรงนี้เพื่อเรา ตั้งขึ้นมาเพื่อแสดงความจริงใจแล้วก็ในเรื่องของ การไกล่เกลี่ยการพูดคุยกับทางฝ่ายกัมพูชาในช่วงแรกๆนะครับจนแน่นอนอย่างที่เห็นนะครับเหตุการณ์ก็เริ่มบานปลายเมื่อทางฝ่ายกัมพูชาก็ยิงมาก่อนมันก็เลยลุกลามไปเป็นถึงเรื่องของการปะทะโดยกำลังในพื้นที่นะครับในเรื่องของการสื่อสารเองเนี่ยเราเห็นถึงความสำคัญมากตั้งแต่แรกๆเลยครับแล้วก็การรวมศูนย์ที่เดียวกันนะครับการสื่อสารข้อมูลข้อเท็จจริงที่มาจาก จุดเดียวนะครับสื่อสารออกไปยังประชาชนเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามันเริ่มมีข้อมูลที่เริ่มบิดเบือนมาจากฝั่งกัมพูชา ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกล่าวหาการยั่วยุต่างๆกล่าวหาไทยยั่วยุไทยต่างๆนานาแล้วก็มีระดับผู้นำของประเทศกัมพูชาเองก็ออกมาพูดจาในเชิงที่ เหมือนกับปลุกปั่น ตรงนี้ศบ.ทก.ก็เห็นว่าเราต้องรีบแก้ปัญหาเรา ไม่ควรจะนิ่งนอนใจแล้วก็ พยายามจะสื่อออกมาโดยใช้ข้อเท็จจริงในการนำเสนอตลอดเวลาอันนี้คือหลักการที่เรายึดตลอดเลยคือนำเสนอแต่ข้อเท็จจริงให้ประชาชนได้รับทราบครับ
เวลาเราจับตาแถลงการณ์นะคะนักข่าวก็จะทำข่าวอยู่เบื้องหน้าประชาชนก็จะดูแถลงการณ์จากหน้าจอจากไลฟ์ต่างๆอยากทราบว่าจริงๆแล้วเบื้องหลังค่ะก่อนที่จะออกมาเป็นแถลงการณ์ของศบ.ทก.มีการเตรียมความพร้อมมีการคุยกับฝ่ายใดบ้างค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีการตั้งข้อสังเกตของสาธารณชนบางกลุ่มว่าเอ๊ะฝ่ายไทย รายงานข้อมูลล่าช้าเกินไปหรือเปล่าค่ะคุณโฆษกเม่นมีข้อคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้อย่างไรบ้างคะ
ก็จริงๆก็ต้องยอมรับว่าอาจจะมีความล่าช้าในเรื่องของ การโต้ตอบข้อมูลข่าวสารต่างๆเพราะว่าทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเขาได้เปรียบตรงที่ว่าเขาคุมอำนาจทุกอย่าง ในระดับผู้นำแล้วก็เขาสามารถที่จะสั่งการนู่นนี่นั่นได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของประเด็นข้อมูลที่เขาออกมาเนี่ยเขาจะออกมาจากทาง single voice single command ก็คือผู้บังคับบัญชาคนเดียวนะครับซึ่งตรงนี้แตกต่างจาก แนวทางวัฒนธรรมของไทยเรานี่สิทธิเสรีของสื่อเนี่ยเปิดกว้างมาก แล้วก็สื่อไม่ว่าจะเป็นสื่อสังคมออนไลน์ หรือสื่อ mainstream สื่อหลักต่างๆเนี่ยก็จะมีอิสระในเรื่องของการพิจารณาข้อมูลข่าวสารต่างๆ ฉะนั้นเรื่องของเรื่องคือปัญหาที่เราเจอในช่วงแรกๆก็คือการรวมศูนย์
อืม
ดึงทุกสื่อเข้ามาให้มีความเข้าใจในเรื่องของบทบาทของศบทก.แล้วก็ทิศทางที่เราจะต้องการสื่อสารออกไป ช่วงแรกๆยอมรับว่ามีความยากลำบากเป็นความท้าทายค่อนข้างมาก
อืม
จนมาถึงจุดหนึ่งที่เราก็เรียนเชิญสื่อทุกๆแขนงเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นออนไลน์สื่อสิ่งพิมพ์ สื่อหลักต่างๆเนี่ยเข้ามาพูดคุยหารือกันว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเพราะไม่งั้นถ้าเกิดเราปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ย
อืม
ข้อมูลต่างๆที่สื่อไปหยิบมาอาจจะเป็น Fake News ที่ฝ่ายตรงข้ามเขา ปล่อยออกมา หรือจะเป็นข้อมูลที่ถูกบิดเบือน หรือผู้ไม่หวังดีแม้กระทั่งอาจจะมีในกลุ่ม ในประเทศไทยเราเอง อาจจะมีกลุ่มบางกลุ่มที่เขาอาจจะไม่หวังดีต่อรัฐบาลต่อการดำเนินการของเรา เขาก็อาจจะบิดเบือนข้อมูลสร้างประเด็นเท็จๆต่างๆออกมาอย่างเงี้ยแล้วสื่อบังเอิญบางทีบางครั้งเนี่ยไม่ได้ไปตรวจสอบ
อืม
ถึงรากเหง้าว่าไอ้ข้อมูลต่างๆเนี่ยมันมายังไง ก็สามารถเอาข้อมูลพวกนี้ไปเผยแพร่ปุ๊บเนี่ยก็จะกระจายไปในวงกว้างชาวบ้านก็จะเข้าใจผิดๆอันนี้คือประเด็นที่ศบทก.เล็งเห็นว่าจะต้องแก้ไขตรงนี้ก็เลย ดึงสื่อทุกสื่อเนี่ยมาคุยพูดคุยหารือ แล้วก็ขอความร่วมมือในเรื่องของการเผยแพร่ข่าวโดยเราตั้งเป็นลักษณะศูนย์ Information Center ครับเป็นศูนย์ข้อมูลข่าวสารที่ทางศบทก.เนี่ย ดึงสื่อทุกสื่อเข้ามาอยู่ในกลุ่ม แล้วก็
อืม
ให้ข้อมูล ข้อเท็จจริงกับสื่อเพื่อเอาไปขยายผลต่อ
อืมเพราะฉะนั้นอย่างการล่าช้าที่สาธารณชนตั้งข้อสังเกตก็คือเบื้องหลังแล้วเนี่ยมีการพูดคุยของศบทกก่อนที่จะออกมาแถลงการณ์ถูกไหมคะ
ครับ ใช่ครับก็หลักๆแล้ว การแถลงข่าวของศบทก.ในทุกๆครั้งจะเป็นการแถลงข่าวภายหลังจากการประชุมศบทก.จะสังเกตได้ว่าเวลามีประชุมศบทก.ทีไรทุกครั้งเนี่ยก็จะมีการแถลงข่าวเพื่อเอาผลของการประชุมศบทก.มาแถลงมาเผยแพร่ต่อพี่น้องประชาชนข่าว ข้อมูลหรือวาระประชุมที่เราประชุมกันในศบทก.ก็จะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับประชาชนโดยตรงในเรื่องของปากท้องในเรื่องของมาตรการเยียวยาในการช่วยเหลือประชาชนในเรื่องของ การดำเนินการของทหารที่เกี่ยวข้องนะครับ ต้องบอกว่าในเรื่องของมาตรการทหารเองเนี่ยก็แบ่งออกเป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันก็คือจะมีกองทัพบกกองทัพเรือที่เขามีกองกำลังตั้งอยู่ในแนวหน้าครับอันนี้ทางเขาก็จะมีบทบาทในเรื่องของการให้ข้อมูลข่าวสารที่ ที่เป็นลักษณะ ข้อมูลข่าวสาร โดยทันควันประมาณว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรในพื้นที่เนี่ยกองทัพบกกองทัพเรือที่เขามีหน้าแนวอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขา มีหน้าที่ในเรื่องของการรีบให้ข้อมูลข่าวสารข้อเท็จจริงให้กับประชาชนโดยตรงไม่ต้องมาผ่านทางศบ.ทก.เพราะว่าถ้าเผื่อมาผ่านศบ.ทก.ก็จะมีความล่าช้าก็อย่างที่คุณมินนี่ถามว่ามันเกิดความล่าช้าเราก็เห็นถึงปัญหาเราก็พยายามที่จะลดปัญหาตรงนั้นลงโดยมอบอำนาจให้ทางหน่วยในพื้นที่เนี่ยมีอำนาจในการแถลงข่าวได้โดยตรงด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะถึงแม้ว่าจะมีการตกลงข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยกับกัมพูชานะคะที่มาเลเซียแต่แน่นอนค่ะว่าหนึ่งสิ่งที่หลายคนยังจับตาอยู่คือการไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันระหว่างไทยและกัมพูชาค่ะซึ่งก็นำมาซึ่งการเผยแพร่ Fake News ต่างๆค่ะอยากทราบว่าฝ่ายไทยของเราเองมีการนำเสนอข้อเท็จจริงที่เรียกได้ว่าถ้าเปรียบเทียบกับฝ่ายกัมพูชาแล้วเนี่ย เท็จจริงแล้วก็เหนือชั้นมากกว่าขนาดไหนคะ
ต้องยอมรับว่าเป็นข้อเท็จจริง 100% เราไม่มีการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารใดๆทั้งสิ้นซึ่งแตกต่างจากทางกัมพูชา ในแต่ละวันผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนทุกท่านก็คงทราบแล้วตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่ออกมาจากสื่อกัมพูชาก็ดีหรือจากทาง ผู้นำของกัมพูชาเองก็ดีเนี่ยหลายๆครั้ง แทบทุกครั้งดีกว่า เป็น Fake News หรือเป็นข้อมูลที่บิดเบือนทั้งสิ้นว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของล่าสุดผู้นำกัมพูชาก็ออกมาโจมตีว่า อะไรกองทัพมีเป้าหมายที่จะไปสังหารชีวิตผู้นำกัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง พอไปพูดตามเวทีนานาชาติแล้วเขาก็หัวเราะเพราะว่ามันเป็นไปได้ยังไงแบบมันในแนวความคิดต่างๆเหล่านี้มันเป็นข้อมูลที่มันบิดเบือนและเป็นข้อเท็จทั้งสิ้นอะไรประมาณนี้ครับ
ซึ่งไม่เป็นความจริงทั้งสิ้น นะคะถ้าถามถึงโฆษกเม่นค่ะความท้าทายในการเป็นโฆษกศบ.ทก. ยังเป็นอย่างไรบ้างคะเรารับมือกับความท้าทายในครั้งนี้ความกดดันในครั้งนี้อย่างไรบ้างคะ
ก็ต้องยอมรับว่ามันมีความท้าทายมากเพราะว่า มันไม่เหมือนกับการให้ข่าวทั่วๆไปที่เราเป็นคนให้ข่าวฝ่ายเดียวแต่ข่าวที่เราให้เนี่ยมันต้องเป็นข่าวที่สะท้อนหรือตอบโต้ ประเด็นบิดเบือนของเขาแล้วโดยที่เราจะต้องหาข้อเท็จจริง เอามานำเสนอนะครับซึ่งข้อเท็จจริงมันไม่ได้มาจากแค่คำพูดอย่างเดียวแต่มันต้องมีหลักฐานมีอะไรที่พิสูจน์ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ล่าสุดเราก็พยายามนำเสนอในประเด็นพวกต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโจมตีบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนอะไรเงี้ยเราก็พา ทั้งสื่อไทยและสื่อต่างประเทศลงไปในพื้นที่พร้อมกับทางคณะผู้ช่วยทูตทหารแล้วก็เอกอัครราชทูตทหารลงไปในพื้นที่ให้เห็นกับตาเลยว่าเราโดนโจมตีนะเราไม่ได้เป็นฝ่ายรุกรานเราเป็นฝ่ายถูกโจมตีมาโดยตลอดเพื่อให้เขาเห็นก็ได้กระแสหรือได้ผลตอบรับที่ดีมากเพราะว่าทุกคนก็เข้าใจ อย่างที่ผมบอกครับคือมันไม่ได้เป็นแค่ด้วยวาจาเพียงว่าวาจานี่ใครพูดก็ได้เหมือนที่ฝั่งกัมพูชาจะพูดตลอดว่าเขาก็พูดนู่นพูดนี่มาตลอดแต่เอาจริงๆแล้วเขาไม่มีหลักฐานในการพิสูจน์เลยว่าสิ่งที่เขาพูดมีความเป็นจริงแค่ไหนครับ
ค่ะในช่วงนี้ก็มีนิด้าโพลค่ะที่สำรวจออกมาว่าเป็นช่วงที่ประชาชนคนไทยเนี่ยไว้ใจกองทัพค่ะโฆษกเมธมีความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้อย่างไรบ้างคะ
ก็ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนจริงนะครับเพราะว่ากำลังใจนี่คือพลังที่สำคัญสำหรับ ทหารสำหรับผู้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่อันนี้ต้องพูดนิดนึงเสริมด้วยว่ากำลังปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ไม่ใช่แค่ทหารเท่านั้นแต่เป็นตำรวจตระเวนชายแดนตำรวจท้องถิ่นก็ด้วยเหมือนกันเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเจ้าหน้าที่ในเรื่องของมหาดไทยนะครับทุกคนมีส่วนร่วมในเรื่องของการช่วยเหลือเพราะผมสังเกตจากการที่ได้มีโอกาสได้ไปลงพื้นที่เนี่ยทุกคนมีใจ รวมไปถึงแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่มูลนิธิเจ้าหน้าที่แบบ NGO ทุกคนรวมกันเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่อยู่ในศูนย์พักพิงครับ ก็จะเห็นได้ว่าคือเขามีกำลังใจมากขึ้นเขาจัดกิจกรรมสันทนาการเพื่อไม่ให้เกิดความเครียดในพื้นที่อะไรเงี้ยก็คือ
อืม
ทุกคนมีส่วนร่วมแต่ในบทบาทหน้าที่ของตัวเองทั้งสิ้นในส่วนของการสื่อสารอย่างที่ผมบอกครับคือหนึ่งคือเราต้องเสนอข้อเท็จจริงอันนี้ผมกล้ายืนยันแล้วก็ เป็นสิ่งที่ผมสบายใจที่สุดเพราะว่าผมไม่มีอะไรที่ต้องปิดบังในการนำเสนอมีข้อเท็จจริงแต่ต้องเป็นข้อเท็จจริงที่มัน ตอบประเด็นที่เรากำลังถูกบิดเบือนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ แต่ต้องขออภัยจริงๆในเรื่องของความล่าช้าเพราะว่ามันต้องมีการตรวจสอบ ข้อมูลต่างๆเวลาการนำก่อนที่จะนำเสนอครับต้องมีการเช็คแล้วก็รีเช็คอีกทีว่าข้อมูลต่างๆนั้นเป็นข้อเท็จจริงแค่ไหนหน่วยต่างๆหน่วยที่ในพื้นที่เขามีการประกาศอย่างนั้นจริงหรือเปล่าอันนี้ต้องเช็ครีเช็คต่างๆครับ
ค่ะ ประชาชนเวลาดูการแถลงการณ์ก็จะเห็นโฆษกเม่นตลอดก็มีความสงสัยว่าเอ๊ะโฆษกเม่นมาเป็นโฆษกได้อย่างไรมีเจอร์นี่อย่างไรก่อนที่จะมาเป็นโฆษกศบทก.ค่ะ
โอ้จริงๆก็เป็นเรื่องยาวนะครับแต่พยายามจะพูดให้สรุปสั้นๆผมก็เริ่มรับราชการที่กองทัพตั้งแต่ประมาณ
ค่ะ อืม
20-30 ปีที่แล้วแล้วก็ได้มีโอกาสขึ้นเวทีได้มีโอกาส
อืม
ไปเป็นผู้ประกาศให้กับกองทัพต่างๆนะครับแล้วก็ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็จากนั้นมาก็
อืม
เริ่มเป็นที่รู้จัก กับของผู้บังคับบัญชากับกำลังพลในพื้นที่ของหน่วยครับแล้วก็
ค่ะ
จากตรงนั้นมาเนี่ยเขาก็คงเห็นหน่วยการว่าเฮ้ยคนนี้เนี่ยเป็นพิธีกรเป็นผู้ดำเนินรายการเป็นผู้ประกาศได้
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของ การก้าวเข้ามาสู่เวทีของการเป็นโฆษกตอนแรกผมก็เริ่มที่จะ เป็นผู้ช่วยโฆษกของกองบัญชาการกองทัพไทยก่อนจากนั้นก็
อืม
ก้าวขึ้นมาเป็นรองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเน้นให้ผมใช้ทักษะภาษาอังกฤษที่ผมมีครับในการเป็นโฆษก
ค่ะ
สอดรับกับทางโฆษกภาคภาษาไทย
อืม
เพราะว่าอย่างที่เรียนนะครับคือกองทัพเนี่ยเล็งเห็นว่าการสื่อสารปัจจุบันไม่ใช่แค่เฉพาะภาษาไทยละมันจะต้อง go inter มันจะต้องเป็นภาษาต่างประเทศด้วยก็เลยทำลักษณะเป็นคู่ขนานไปกับโฆษกภาคภาษาไทย
อืม
จากตรงนั้นเนี่ย ก็ได้มีโอกาส ไปโชว์ฝีมือ ตามที่ต่างๆนะครับจนล่าสุดก็ได้ รับ แต่งตั้งโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้แต่งตั้งให้ผมเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมอีกตำแหน่งด้วยครับ
อืมค่ะในอนาคตค่ะโฆษกเม่นสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาสำหรับประชาชนที่รับฟังข่าวสารมีแนวทางสำหรับประชาชนในการเสพข่าวในช่วงนี้อย่างไรบ้างคะ
จริงๆก็ไม่ได้ยากครับคือจะต้องบอกว่าประชาชนเองเนี่ยต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนคือภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ทางประชาชนเองทุกคนต้องร่วมมือกันเห็น แนวทางในทางเดียวกันภาครัฐก็อย่างเช่นกระทรวง DE ใช่ไหมฮะกระทรวง ดิจิทัลเศรษฐกิจและสังคมเขาก็มีในส่วนของศูนย์ต่อต้านข่าวกรอง ศูนย์ต่อต้าน Fake News นะครับหรือ Anti Fake News Center ที่จะช่วยมอนิเตอร์ข่าวที่มันเข้ามานะครับประชาชนเองหรือแม้กระทั่งเมื่อกี้ที่บอกศูนย์ต่อต้าน Fake News เนี่ยทางไทย PBS เองเนี่ยผมก็ทราบว่ามีอะไรนะ
ค่ะ ใช่เรามี
Fake News Verify
Verify ค่ะ
ใช่ไหมครับซึ่งผมคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นความช่วยเหลือการร่วมมือกันกับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนในเรื่องของการต่อต้าน Fake News ทั้งหลายเมื่อกี้ผมพูดถึงประเด็นของทาง ภาครัฐไปแล้วภาคเอกชนก็มีส่วนช่วยได้เยอะมากนะครับเพราะว่าเขาก็จะเป็นส่วนในเรื่องของการกรองข้อมูลข่าวสารต่างๆให้แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือประชาชนต้องมีภูมิคุ้มกันในการเข้าใจแล้วก็รู้ทันข้อมูลข่าวสารประชาชนต้องมีคำว่าเอ๊ะ คือเวลาเห็นข่าวต้องเอ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
มันข่าวมาจากไหน แหล่งข่าวน่าเชื่อถือได้หรือไม่นะครับแล้วก็เอ๊ะทำไมดูแล้วมันทะแม่งทะแม่งอะไรเงี้ยก็ต้องไปเช็คไป double check ต่างๆเช็คกับทางหน่วยงานราชการเช็คกับทางไทย PBS ก็ดี หรือแม้กระทั่งกับภาคเอกชนก็ดีในการดูว่าข้อมูลข่าวสารพวกนี้มันจริงหรือไม่นะครับอันนี้ผมว่าทุกส่วนเนี่ยมันมีบทบาทสำคัญที่จะต้องทำงานร่วมกันแต่สำคัญที่สุดก็คือภาคประชาชนที่รับข้อมูลข่าวสารโดยตรงเนี่ยจะต้องมีภูมิคุ้มกันแล้วต้องมีความรับรู้ตระหนักรู้ในเรื่องนี้ด้วย